สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอทูนี่สตูดิโอนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน Blue Archive แต่ไม่ใช่เดินเรื่องหลัก วันนี้เราจะมาตี Grand Raid Boss กันนะครับผม ในที่สุดมันก็มาถึงแล้วสินะ กับ Grand Raid Boss แกโกเรียส นักดนตรีแห่งความพินาศ ผมก็เรียกอย่างนี้นะฮะ มีสามสีนะฮะ น้ำแดงกูอยู่ไหนวะ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำมันสารเจ้าลูก ไม่ใช่ มาไม่เป็นการเสียเวลาฮะ ผมจะตี hardcore hardcore มันเวลเท่าไหร่ มันต้องตีหมู่ไง ห้องจำลอง ผมไม่สนอะเวลห้าสิบนะฮะ สบายสบาย very hard ชิวๆนะฮะ ผมไม่มีปัญญาไปตี extreme หรอก แกกอเรียส แล้วก็ผมต้องบอกคนที่ขี้โกงหน่อยนะฮะว่ามึงจะโกงหาพ่อหาแม่หาปู่หาย่าหาตาหาใหญ่มึงจะโกงทำไม แค่ raid boss อะมึงจะไม่ต้องโกงหรอกไอ้หนุ่ม เออ โกงทำไมอ่ะ ฝีมือตัวเองดิ เออ ตีหมู่นะฮะ เป็นบอสที่ตีหมู่ เพราะฉะนั้นมากิกับโนโนมิถือว่ายังยังต้องอยู่นะฮะ ตีหมู่ การตีหมู่ถือว่าแรงแรง เร็วแรง ทะลุนรกนะฮะ มันเป็นบอสบอสยังไงอะ ในอาคารก็ก็ได้อยู่นะ ในอาคาร เปิดดูซิเนี่ยมันในอาคารใช่ไหมะ ในอาคารมะ โอ้ดีทั้งนั้นเลยพี่ <laughs> ดีทั้งนั้นเลยพี่ มันมีแต่เป้าเดียวอะดิ เออ เป้าเดียว เป้าเดียวเนี่ยอารุอารุเดสก็ใช่ อารุเดสก็ใช่ มันต้องตีมูไม่ได้ มันตีเดียวไม่ได้หรอก แล้วก็ต้องไปลดค่าคอร์สไปลดค่าป้องกันมันอีก เพราะฉะนั้น อันนี้ได้อยู่ แล้วก็เอามากิมา เอาแมวน้ำมากิ เอาแมวน้ำมากิมานี่ ดูช่วยช่วยช่วยเหลือสิ เพื่อนมีอะไรให้ยืมป่าวะ มันยืมได้ ยาวเลยนี่หว่าอ่าท่านท่านท่านเกลือ ท่านราชาเกลือเปิดให้ยืม มิกะ ก็พอได้อยู่มิกะ มิกะเนี่ยมันต่อสู้ในอาคาร มากิเอ่อซูรุกิออกเอาเป็น เอ่อเอ่อกูว่าอันนี้ดีกว่า แล้วก็แก๊งพยาบาลเยอะๆนะฮะเราจะมาดูพร้อมกันผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะแกโกเลส มันตียังไงก็ไม่รู้นะ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษ อาจจะเป็นคลิปพิเศษก็ได้นะใครจะไปรู้ hardcore ใช้ใช้ไปเลยไม่อยากเสียเวลา แต่ไอเกาะไอเกาะฟ้าเดี๋ยวผมอาการออกของจริงนะต้องยืมนะฮะไม่ไหวนะฮะ การพูดคุยเกี่ยวกับนิรันดร์ อะไรอ่ะ เออข้ามได้ไหมอ่ะ จุดอะไร ได้พบกันอีกครั้งนะคุณครูเอ๋ย รูปลักษณ์แบบนี้น่ะเหรอเออข้าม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 เล่าเรื่องอธิบายเกี่ยวกับผลงานชิ้นใหม่ของตัวเองให้ฟังเออไม่ไม่ไม่ฟังอ่ะไม่ไม่ใช่เรื่องกู ไม่ฟังอ่ะไม่ฟังเออ ขี้เกียจขี้เกียจมาดูพื้นเพ แค่ตีให้ผ่านก็พอ <laughs> กูขออย่างเดียว ต้องตีหมู่แดงเกาะแดงตีหมู่ เกาะหนักนี่สบาย ผมเวลมันเยอะ ก็มีเยอะด้วยประเด็นน่ะ เกาะแดงตีหมู่เกาะฟ้าก็มีอยู่ของ อือหือ แกกอเรียส เพลงแม่งอย่างมันอะ ไปฟังต้นฉบับมาแล้วแม่งแม่งแม่งมันมาก แกกอเรียส ปุ๊บ อือหือ เปิดตัวด้วยความยิ่งใหญ่
私はこっちだよ。
ใหญ่พอๆกับกางเกงใน อ๋อโอ้โห
ここはもう終わりかな。
ตีอะไรวะ
私はこっちだよ。
อ๋อตีตีตีพวกมัน โอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยกูไม่เคยตีไม่เคยตีช่วยกูด้วยโอ้ยไม่เคยตีโอ้ยไม่เคยตีช่วยช่วยกูด้วยไอ้
そうだね。
โอ้ยไม่เคยตีอ่ะ มันมันเป็นมอนยังไงอะคนดู
食事の効果です。
ตายแตกหนึ่ง แตกหนึ่งสวยพี่สวย
はじけろ。
ต้องตีหมูต้องตีหมูตีหมูตีหมู
これはどうかな。
กวาดไปเลยกวาดไปเลยกวาดไปเลยได้อยู่
お仕置きの時間ですよ。さてと。
มึงลดค่าป้องกันละนาวเลยแนวหน้ากูดิเจ็บหนักมาก
タイミングバッチリですね。
เออ
これはどうかな。
โอ้โหค่าคอร์สกูแบบโอ้
はじけろ。
ต้องลดค่าป้องกันอะ มากิ
やっぱ今日も完璧。
สิ่งที่แย่ที่สุดคือ มันแหลกอย่างเงี้ยไง มันเนี่ย
食事の
เออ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลดค่าคอร์สได้อยู่สบาย ข้างซ้ายสิบสองนาฬิกา กวาดเลยพี่น้อง
覚悟してくださいね。
โอ้โหโอ้โห มันมันอะไรของมันน่ะเนี่ยโอ้โหแนวหลังโอ้ยแนวหลังกูเจ็บมากมากเออ
タイミングバッチリですね。
แนวหลังมันเจ็บหนักมากตอนเนี้ย โอ้โหเฮียมันตียังไงอ่ะ โอ้มันโอ้ย ยากเวอร์
おお、ありがとう。これはどうかな。
โอ้ย ก็ก็ตีไม่แรงนะ จะว่าไป
うん。
ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้ยเฮียโดนแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
タイミングバッチリですね。サンキュー。
มันตียังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บหนึ่ง
ここから先は進ませないよ。
ปึ้ม โอ้ยฟื้นเลือดหน่อยลูก
これはどうかな。
โอ้โหซูรุกิ มันจะสู้ยังไงอ่ะดูดิซูรุกิล้มมันหมดเลยอ่ะอ๋อ
タイミングバッチリですね。
โหนี่มันโหมด hard จริงดิ
さあ、お願いします。
เชี่ย
これはどうかな。はじけろ。
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโหมด hard จริง ตีไงก่อนอ่ะ มันตียังไงอ่ะ
栄養満点の料理です。サンキュー。おお、ありがとう。これはどうかな。
เออ เออได้อยู่
タイミングバッチリですね。サンキュー。
เออได้อยู่โอ้ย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  โอเคเข้าเฟสสองแล้ว โอ้โหพ่อมึง เหี้ยอะไรวันนี้มันตีกูตีไม่เป็นโอ้โห ท่าน โอ้ยแม่งแรงมากอ่ะโอ้โอ้โอ้มันอะไรเนี่ย เฮ้ยถามจริง ถอยก่อนพี่น้องกูไม่ไหวของจริงอะไรเนี่ยเฮ้ยถามจริง เฮ้ย ถ้าปรับจำนวน debuff ที่กอร์เรสมีได้ถูกต้อง จะลดความเสียหายได้จำนวนมาก สี่หนึ่ง มันยังไงอะ มันตีมัวดิ ตียังไงก่อนนะว่า raid boss ตัวดีมันจะตียังไงก่อน ตีไม่เป็นนะคนดู sorry เฮ้ยมันตีไงวะ เดี๋ยว แกกอเลียสกูตีมันตีไงวะ กูเริ่มสงสัยว่าตีไงวะเฮ้ยมันมันทำไมมันตีแรงอะไรขนาดนี้วะ เฮ้ยนี่ขนาดกูแบบมีตัว debuff มันต้องลดลด buff เหรอค่าโจมตีเหรอหรือว่าอะไรวะไม่เข้าใจแฮะ ไม่มีอ่ะประเด็นอ่ะตีมูอ่ะส่วนใหญ่กูก็ไม่ค่อยมีอ่ะตีมู เฮ้ยแนวหลังเหรอแนวหน้าก็ไม่ค่อยได้อ่ะ นี่ขนาดกูเวลหกสิบนะตียังไม่ไหวอ่ะคนดูอะไร วะลุย งงของจริงอ่ะตอนเนี้ย raid boss แกกอเรสงงครับ ก็ถือว่าเป็นงานหินอยู่เหมือนกันนะคนตีบอสอ่ะ ตีไงให้ผ่านวะ เออ อืม ต้องผ่านให้ได้ต้องผ่านให้ได้เออ มันสุดที่วันที่ยี่สิบสอง ตีไงอะเราก็โด ผมตีไม่เป็น นี่ขนาดเอาแบบ นี่ห้าดาวปืนหนึ่งนะห้าดาวปืนหนึ่งนะประเด็นอ่ะห้าดาวปืนหนึ่งนะ ตีหมู่มันค่าคอสมันเยอะไปหรอหรือว่าอะไร อาคาร อาคาร หกสิบสอง มิยาโกะ มิยาโกะช่วยว่ายน้ำเหรอ กูเริ่มเริ่มเริ่มกลับมาฉุดคิดละมิยาโกะช่วยว่ายน้ำเหรอ กูไม่มีอะเด็ก กูมีแต่ตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เนี่ยตัวตัวแรงๆตัวโหดๆนี่คือไปเบิร์ดอะสู special เอ้ยกูว่าต้องต้องมียืมมั่งแหละประเด็นอะ ถ้าไม่ยืมกูก็ตายห่า เอาวาคาโมะออก ขอยืมของใครดี ขอยืมเพื่อนของคนที่มันโหดๆหน่อยเนี่ยทำไมคนมันให้คีนาเดรสวะ เฮ้ยเริ่มสงสัยแล้ววะ มิกะมิกะ
<laughs> なるほど。
มิยาโกะ ตียังไงครับคนดู ไม่ใช่ว่าขนมาทั้งตำบลนะ <coughs> ถ้าขนทั้งตำบลเนี่ยกูไม่ไหวค่ะ จริงไอ้เหี้ย ขนทั้งตำบลเพื่อคนคนเดียวอ่ะ มันไม่ไหวหรอก มันไม่ไหวดอก แกกอเลียตียังไงก่อน ไอ้เหี้ยถามจริง ตีไงวะ ตีตัวมันเหรอ หรือว่าถ้าตีลูกสมุนมันเหรอ หรือว่าตีตัวมันเลย เพราะว่าตีลูกสมุนมันเลือดไม่ลดเลย ต้องตีตัวมันเหรอ น่าจะต้องตีตัวมันแหละประเด็นอะ น่าจะไหวอยู่ ถ้าตีตัวมัน มันเลือดร้อยเลยนะ เลือดเป็นแสนตอบแทนด้วยขนมปี๊บ เดี๋ยวตีเกาะ
どんどん
เกลียดแล้วเว้ย
クリア。前進します。
ต้องตีไปไปทอเอาแกก่อน โอ้ยยาโยยาโยยาโย
これはあなたたちは通れないよ。
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่
いますよ。
มึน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 
感度良好。突入を開始します。
助けが必要なら私にお任せください。
これはどうかな。
バイタル正常。
いますよ。
進んでください。
皆さん、下がってください。
โอ้โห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  เจออย่างนี้มันก็มีผวาอยู่เหมือนกันนะ
ありがとう。あなたたちは通れないよ。
เออโอ้ จัดไปพี่น้องแต่งหนึ่งใส่พี่สวย
いますよ。
ตีตัวมันอ่ะต้องตีตัวมันไว้ประเด็นอ่ะเออ
閃光弾、投下します。
คือต้องตีตัวมันอ่ะต้องตีตัวมันอย่างเดียวอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
喜んでいただけると
援護
อืม
ありがとうございます。
嬉しいです。バイタル正常。
嬉しいです。援護ありがとうございます。
進んでください。
มุมซ้าย อาย โอ้ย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 อาลุอาลุอาลุทะลุหลังคากูโอ้ได้แล้ว
ここからはあなたの意志にかかってます。
ตีไม่แรง แต่จังไรมาก
いきますよ。はい。
มิยาโกะ
悪くないですね。ここは私が守るから。
อืม อืม
これはどうかな。喜んでいただけると
援護、バイタル正常。
เป็น
ありがとうございます。
進んでください。
皆さん、下がってください。援護ありがとうございます。
เฮ้ยรอรอรอ
援護
勇敢に行くぞ。
ありがとうございます。これはどうかな。
ここからは
サンキュー。
あなたの意志にかかってます。
ทำไมมันดูแหลกๆวะ
行き
この
ทำไมเป็น raid boss ดูแหลก
ますよ。
燃えたぎっている。
จังวะ มันทำไมมันแหลกจังวะ
これはどうかな。ここから先は進ませないよ。
甘い、甘すぎる。
ปุ้มแตกหนึ่งใส่พี่สวยครับ
ありがたく受け取りなさい。
อาลุ
この心が
อาลุ
バイタル正常。
行きますよ。
อุ้ยได้อยู่
進んでください。
前方へ
皆さん、
突撃。
下がってください。これはどうかな。
โห
諦めないでください。
เออนี่แหละ
行きます。
ตายละเข้าเฟสสองแล้วเว้ยพี่น้องเอ้ยทำไมมันตียากตีเย็นอะไรขนาดนี้
あなたたちは通れないよ。
เออเตาอยู่ครึ่งหลอดไอ้เหี้ยโอ้โหแม่ง
あとはお役に立てると
ไปก่อนมิยาโกะลูก
いいのですが。
sorry เออ
支援に感謝。
โอ้ยทำไมมันหนักอะไรขนาดนี้
私の薬が
サンキュー。行きますよ。
あなたを救うでしょう。
เออได้อยู่เออโอ้โหมันเหลืออยู่คนเดียวแล้วล่ะตอนเนี้ย
これはどうかな。
มันจะสู้ได้เหรอพี่โอ้โหมัน
ここは私が守るから。ちょっと。
อือหือ
ここからは
あり。
あなたの意志にかかってます。
อืม โอ้ทำไมมันมันดูแหลกจังอ่ะเออ
無理無理。
สิบเก้าวิมันจะทันเหรอพี่
あなたたちは通れないよ。ここまで
คือมันต้องจัดการโอ้แตกโอ้โหเล่นทีเดียวกูไปทั้งทีมเลยอย่าถามจริงโอ้โหนี่
かも。
hardcore อ่ะ hardcore มึงเหรอโอ้โหมึงเล่นทั้งทีมก็ครับสภาพครับ